ถ้าเมาหน่อยมันก็ล้ม
อ๋อ
<laughs>
เออมันก็ไม่ล้มหรอกมันต้องพายุจริงๆอ่ะ
ไม่ล้ม
โอ้ย
และบอกเหมือนกันเลยว่าและต๊อบ
ไม่ล้มอ่ะมันจะไม่คว่ำหน้ามันจะ
แจ้งมาครับไม่ให้สื่อและคนภายนอกไป
ข้างไม่ไปจะหงายหลังหลังก็ไม่หงาย
แต่รปภ
อืม
ให้ข้อมูล
แต่ภาพมัน
เพราะว่ามันค้ำ
สั้นๆว่า
จะมัวมัวหน่อย
อ่าไม่
ลองเปลี่ยนช่องดูสิครับขอดูหน่อยว่ามันคมชัดแค่ไหน
ที่ ยี่สิบสามพฤษภาคม มีรถตำรวจ บ้านสะอาดเซฟทุกซอกโซน
มาสามห้าแล้วนะ
อืม
ใหม่ไฟไลน์สัก ปวดเนี่ย นี่
ช่องเจ็ด
พี่จะบอกกับวิญญาณพ่อแม่ยังไงอะฮะ
อืม โอ้คมชัดแจ๋วแหวว
จะลึก มันไม่ใช่ นั่นสำนักข่าว
อืม เอากล่องมันมาใช่ไหมเอากล่องมาเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ ไว้ขายหน่อยนะ
ไว้ไล่ตดอ่ะ
อืมไว้ดูหน่อยว่ามี
เอาไว้ข้างหลังก็ได้
เนี่ยครับเป็นจอตัวนี้นะครับ เราทำมาเป็นจอทีวีนะครับก็ คุณภาพนะครับใช้ดีใช้ทนนะครับรับประกันนานนะครับตัวนี้ นะฮะ แบรนด์อันดับหนึ่งอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ จอยี่สิบสองนิ้วนะฮะ อืมเจ้าเลย ลองดูข่าวหน่อยสิครับลองเลื่อนช่องนะครับ
พี่มีเรื่องอะไร
เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ครับ
ก็พูดมาสั้นๆ
กล้องไหนแล้ววะ เก็บกล้องไว้ว่าเจ๊
อืมเก็บไว้ก่อนเผื่อมีอะไรภายในเจ็ดวันเราก็
อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ทำให้ดูนี้นะอ่ากล้องตาม
เคลมได้เปลี่ยนได้ โอ้เลยแล้วเอาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมามันเลยขึ้นไปแล้ว ส่วนมากเราดูไม่เกินสามสิบหกหรอก
ได้
อืม
ถ้าเกินสามสิบหก
มันก็มีแต่ช่องขายของอ่ะ
เป็นสามสิบ
นั่นแหละ
ผลักไปกระเด็นขาของคุณตา
เจ็ด
เนี่ยกล้องวงจรปิดนั้นมีประโยชน์นั่นน่ะ
ยังติดอยู่ ขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีแทนอดีตผู้บังคับการที่ถูกย้ายเข้ากลุ่มสปกตร
ใครอ่ะ
เจ้าอืม
จากกรณีคดีเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาแก๊งทวงหนี้ในพูลวิลล่า